ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกระจกจักรยานนะครับสำหรับติดปลายแฮนด์นะครับผม นี่นะครับก็คือไปรัดที่ปลายแฮนด์ ใช้งานได้เลย นะครับ ถามว่า ทำไมถึงเป็นรุ่นนี้คือผม มีปัญหา นะครับ ก็คือ เวลาลูกค้าที่เขาติดแบบติดตั้ง แบบขันน็อตยึดเข้าไปที่จักรยานแล้วนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเวลาลูกค้าไปจอดหรือไปพิงแล้วมันล้มเนี่ยครับกระจกลูกค้าแตกหักหมดซื้อไปนะครับ ก็ใช้แป๊บเดียวแตกหักหมด ทีนี้การที่เป็นนี้ก็เหมือนเราติดตั้งไฟ จักรยานถูกไหมเมื่อเราปั่นเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ปลดลงใส่กระเป๋า มันก็ล้มมันไม่แตก นะครับ แล้วก็ อันนี้คือสาเหตุที่ผมเลือกใช้รุ่นนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะปรับได้นะครับ หมุน ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ ก้มเงยได้บิดไปบิดมาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ กระจกนี้ไม่หลอกตานะครับ ถ้าเพื่อนๆดูจากในวิดีโอนะครับ กระจกมันไม่หลอกตาครับ กระจกคุณภาพดีเหมือนกระจกมอเตอร์ไซค์เลยรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ก็เลยเอามาแนะนำเป็นรุ่นนี้ จะได้ใช้กันนานๆ ซื้อครั้งเดียวนะครับ ไม่ใช่ไปจอดพิงจอดอะไรลมพัดล้มกระจกแตกหมดอันนี้คือเราใช้เสร็จปลดออกเลยครับปลดเร็ว ใส่กระเป๋าไปเก็บไว้ วันไหนจะออกปั่นก็ใส่ไว้ในหมวกกันน็อกก็ได้ เวลาจะออกไปปั่นแล้วก็หยิบหมวกกันน็อกใส่หมวกก็เอานี่ติดเอาไปนะครับถอดเข้าถอดออกยอมเสียเวลานิดนึง แต่ว่าใช้ได้นานครับสวัสดีครับ